Premier Li Xiang พูดว่าตอนนี้ 88% ของ export ของจีนทั้งหมดเป็น non US ละ แล้วก็ shift มาโฟกัสที่อาเซียนมากขึ้น เขาบอกเขาไม่กลัว
อืม
เรื่อง tariffs เนี่ยอย่ามาดูถูกประเทศจีนแล้วกันเขาก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่
ค่ะ
แต่ indirect trade เนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นชัดเจนคือมันบอกในว่าโลกมันเปลี่ยนกลายพันธุ์ก็จริง แต่นิสัยเดิมมันยังต้องใช้เวลาในการแก้นิสัยอะซึ่งเขาบอกในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย digital economy จะขึ้นถึง 70% ของ global GDP trade pattern มันเปลี่ยน nature ของ trade ก็เปลี่ยนจาก physical trade มันเป็นส่งออกแบบ Chat GPT อย่างเงี้ยจับต้องไม่ได้ digital service trade ส่งออก Facebook เนี่ยไม่ต้องมีเสา มีประตู มีเก้าอี้แต่จ่ายขาดดุลมหาศาล
คือ Product ที่จะส่งออกก็เปลี่ยน
ใช่ครับ nature of trade
ค่ะ
โลกเก่าคือหยุดโตแล้ว มันเหลือแค่ตัดราคากันเป็น red ocean.